อาหารกลางวัน
เป็นเวร
อาหารกลางวันยายเบนวันนี้ ต้มผัก ต้มยำไก่ ต้มยำไก่นะครับ อาหารกลางวันของคุณครูวันนี้ นะผักต้ม
เป็นมาดี
ผักต้มน้ำพริก
อยู่ด้านนู้นเด้อแกจะหาอะไร
ซดแต่น้ำพริก เป็นน้ำพริกปลานะครับ ผักต้มนะครับวันนี้ ต้มยำไก่
มากินส้มตำจากเธอ
ไม่แต่กินมีส้มตำด้วย นี่ ส้มตำทางรถไฟ
ใช่แล้ว อันนี้แว่น
อร่อยอร่อย
น่าอร่อย
ผัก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 
ฉันใส่ปูสแม
พริกผักเยอะๆนี่ครับ จะได้ มีประโยชน์ต่อร่างกาย
สุขภาพแข็งแรง
น้ำพริกยายเบน มาแล้วสามหนุ่ม
พี่นึกแล้วว่า
หอมมะกอกแกมีมะกอกด้วยนะ
พี่นึกแล้วว่าแพ้ลูกต้องประชุมแน่เลย
ประชุมประชุมประชุม ครูสาวๆ แอบถ่ายครูสาวๆกันนะ